ครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นกับชูลูกอีสานอีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ ผมพาเจ้าสมพงษ์มา เล่นงานชั่วโมงอีกครับ ขุดสระอีกเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มาดูกัน ผมเริ่มมาจากมุมโน้นนะครับ เพราะมันตรงนี้มันเป็นสระเก่า นี่ตรงนี้เป็นสระเก่า ผมก็เลยลงมาได้แค่นั้น ฝั่งนู้นก็เกาลงเกาลงเกาลงไปเลย ก็เอาดินไปฝั่งนู้นหมดเลย ดินเยอะมากเลยครับ ดินตรงนี้ สโลปได้สองมุมนะครับวันนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูนะ มันลงมาไม่ได้นะช่วงนี้ ผมกำลังทำแบบนี้ไปเลย กลัวจะจมครับ เนี่ย มาดูครับ นี่มุมแรกนะครับ เพราะเราต้องเริ่มจากที่ตรงนี้ ไล่ไปนี่ครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวมาแต่งใหม่ครับ เวลาเลิกงานยามเย็นผมก็จะถ่ายให้ดูนะครับ ช่วงเช้าช่วงเที่ยงมั้งผม เท่าแก่ให้มาทำชั่วโมงครับ นี่ครับสระลูกนี้ใหญ่มากครับ ดินมหาศาล เจ้าสมพงษ์ก็จอดแล้วนะครับ นะครับก็จะประมาณนี้ สระลูกนี้ก็ประมาณ กว้างก็ประมาณ15นะครับ ยาวประมาณ20มาได้อยู่ครับ มันจะเฉียง แดดส่องตามากเลยครับน้ำออกเลยครับบ่อลูกนี้ เมื่อกี้คนมารอจับปลาไหลนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นดินลูกรังเลยนะ ดูครับ เพราะแกเอาพวกตอไม้ตออะไรมาไว้ในสระด้วยครับ เยอะมากครับ ทำยากมากสระลูกนี้ มีแต่กิ่งไม้ครับ ไปไหน มาดูสระบ่ <laughs> นี่นะครับ ก็ตอนเย็นผมก็จะกลับไปนอนที่โทหนึ่งนะครับ กับทีมงาน ฝั่งนู้นก็จะทำคลองไส้ไก่นะครับ ทำรอบทุ่งนาเลย จะพาไปดูนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะทำรอบกำแพงเลยนะ มันจะเป็นคลองไส้ไก่ครับ แกเขียนอันนั้นไว้ให้นะ เขียนหมายเลขแนวให้อยู่ครับ ไปถึงนู่น ไปถึงเจ้าคุณปู่ครับ แล้วข้างๆก็เป็นสนามฟุตบอล ดูครับ แกดันดินลงไปแล้วก็เอาตอลงไปด้วยอ่ะ ผมดึงออกขึ้นมาคืนนะครับ สุดยอดเลย แล้วมันยืนที่ยืนก็มันจะจมนะ มันทำยากครับสระลูกนี้ ก็ได้ประมาณนี้นะครับสระ รอดูว่าจะจบแบบไหน จะสวยหรือไม่สวยนะครับ ก็พอดูได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะครับ ผมจะได้ทำคลิปให้ดูอีก พรุ่งนี้เช้าก่อนเริ่มงานเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ดูอีกครับ ส่วนวันนี้ก็ผมจะเอาเจ้าสมพงษ์ไปจอดนะ นี่ <laughs> ลูกเจ้าของที่ครับ มาเล่นครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ